สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับพามาชมตัว Scirocco นะครับ ใส่เป็นล้อ TC105X นะครับผมงาน GM นะครับผมจะมีรีวิวตัวล้อไว้เบื้องต้นอยู่แล้วนะครับเป็นขอบ 18 กว้าง 8 นิ้วครึ่ง ออฟ 35 เป็นล้อเบา 4 Forming นะครับผมตัวนี้สเปคจะเป็น5รู113นะครับสามารถใส่ได้กับ5รู114และ5รู112ของเบนซ์ Scirocco ใส่ได้หมดนะครับเบนซ์ก็ใส่ได้เลยนะครับกับตัวล้อตัวนี้ รัดด้วยยางคันนี้รัดด้วยยาง TR1 Toyo 2 3 5 40 18 นะครับผม fitment โคตรเป๊ะพอดีมากนะครับ คันนี้จัด fitment มาเรียบร้อยแล้วนะครับมาเปลี่ยนล้อกับยาง กับทางร้านนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูรอบคันก่อนดีกว่า สวยแน่นอนนะครับคันนี้ ล้อจะเป็นสี Hyper Black สีจะไม่เข้มไม่อ่อนนะครับกลางๆนะครับ fitment กำลังได้นะครับ นี่ fitment ด้านหลังนะครับ ด้านหน้าก็ไม่ล้นนะครับ ความสูงนะตอนนี้ที่จัด fitment มาแล้วนะ กับยาง235นะครับนิ้วหนึ่งสอนนะครับ ด้านหลังนะครับ ไปดูด้านหน้านะครับกับยาง TR1 นะครับตัวนี้ fitment หลังก็ หน้าหลังนี้ค่อนข้างที่จะความสูงเท่ากันนะครับคันนี้ จัด เต็มมาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับลูกค้ามาลอง test ล้อนะครับเพราะว่ากำลังสั่งล้อแท้มาอยู่นะครับกับ 18 สเปคนี้นะครับ ก็เลยลองมา test ดู มาต่อกันที่ตัวล้อนะครับผมตัวนี้เป็นล้อ TC105 นะครับ เป็นขอบ 18 กว้าง 8 นิ้วครึ่ง ออฟ 35 งาน GM นะครับเป็นสี Hyper Black นะครับ รัดด้วยยาง Toyo TR1 นะครับ2 3 5 40 18 นะครับ ล้อตัวนี้ เป็นสเปคขอบ 15 เอ้ยขอบ 18ที่สามารถใส่ได้กับรถเบนซ์และรถซีวิกก็คือ5รู113นะครับสามารถใส่ได้กับ5รู112และ5รู114นะครับ สวยจัดเลยนะครับตัวนี้มีเบรก เดี๋ยวไปดูล้อใกล้ๆนะครับ ตัวล้อเป็นสี Hyper Black เข้มนะครับผมตัวนี้ใช้เป็นน็อตเดิมนะครับทำการพ่นสีดำใหม่นะครับแล้วก็ปลอกกันสั่นนะครับ สีล้อนะครับจะเป็น Hyper Black เหลือบนะครับสีเท่ากันเหลือบๆเห็นไหม เหลือบๆสวยมากนะครับสเปคก็8 นิ้วครึ่งออฟ35นะครับ รัดด้วยยาง TR1 นะครับนี่นะครับรหัส TR1 นะครับ แก้มสวย3 นิ้วครึ่งได้นะครับความหนาของแก้ม40นะครับ rim guard สวยจัดเลยนะครับ rim guard ป้องกันสวยเลยดอกยางก็ TR1 นะครับสวยอยู่แล้วนะครับ สปอร์ตนะครับ ระยะจานเบรกตอนนี้หลบเยอะอยู่นะครับ ต้องมีแบบ 2-3 นิ้วเลยนะตรงเนี้ยสอดเข้าได้ 2-3 นิ้วเลยนะครับเนี่ย ระยะเหลือเยอะนะครับ ใส่เบรกดิสใหญ่ได้สบายสบายนะครับ ตอนนี้จานมันเล็กอยู่นะ ดุมตรงนี้ลึกอยู่นะครับประมาณ2 นิ้วเลยนะโคตรลึกนะครับ2 นิ้วได้ก้านจะมีมิติยกนะ ยกหลบเบรกในตัวอยู่แล้วนะครับมีคิ้วอยู่2 ชั้นนะครับตรงนี้ มิติสวยเลยนะครับทั้งหน้าและหลังล้อไม่ล้นนะ ดูด้านหน้านะครับไม่ล้นอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ โอเคนะครับผมก็ไว้เป็นหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับสำหรับใครที่มองหาล้อยาง สไตล์นี้ใส่ Civic ได้นะครับล้อตัวนี้ใส่ Civic ได้เลยนะครับกับ TC105X ล้อเบา Flow Forming งาน GM นะครับในราคาที่ ถูกมากๆนะครับ 17,500 บาทเท่านั้นเองนะครับ อันนี้ลูกค้าอยากได้ทรงอยากได้ภาพที่เห็นชัดเจนนะครับเพราะตอนนี้ล้อกำลังสั่งเข้ามาอยู่นะครับ เป็นตัวล้อแท้ก็เลยกลัวใส่แล้วจะไม่สวยนะครับ ก็เลยขอ หาล้อเนี่ยลองใส่ดูว่าทรงมันจะได้ไหมพอที่กำลังเข้ามาลูกค้าสั่งเป็น19ไว้นะครับ ก็ส่งประมาณนี้ครับ โอเค สอบถามได้ที่เบอร์ 094-540-9999 สวัสดีครับ